มองหาอัลติสสักคัน คันนี้เป็นอัลติสเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวโฉม New หนึ่งจุดหก จี ปี ยี่สิบ นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีดันฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน ใครที่สนใจ Toyota อัลติส นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วจองเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเอิญเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก เช่นเคยนะคะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ขาเข้ามีนบุรีนะคะ ก่อนถึงศูนย์อีซูซุนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้แวะเวียนแวะชมกันได้ เดี๋ยววันนี้เอิญจะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นตัว New นะ ปี ยี่สิบ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ แปดพัน นิดๆ อ่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ เครดิตดีจัดดันฟรีดาวน์ให้ได้ค่ะ ออกรถภายในเดือนตุลาคมนี้โปรโมชั่นเพียบนะคะ ฟรีซ่อมศูนย์ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะ ไม่ใช่ซ่อมอู่นะ ซ่อมศูนย์นะ เกิดเอ่ออุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ เกิดเอ่อรถเป็นอะไรยังไงเข้าศูนย์ฟรีนะคะ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านคุณนะคะ สามารถเข้าเอ่อไปซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ ศูนย์โตโยต้านะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูรถคันนี้กันนะคะอ่ะลืมบอกเลย ใครนะคะที่สนใจรถมือสองนี่ มีรถให้เลือก เยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งกระบะทั้งรถตู้นะคะ ทั้งรถครอบครัวนะคะ พี พี วี เอส ยู วี นะคะ หรือจะเป็น Eco Car ที่อยู่ด้านหน้าก็เยอะแยะเลย ใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองอยู่รีบโทรหาเอิญได้เลยค่ะ โทรมาปรึกษาเครดิตกันก่อนได้นะคะ เครดิตดีเครดิตไม่ดี โทรมาปรึกษากันก่อนนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้เพียบนะคะสำหรับใครนะที่คิดว่าตัวเองอ่ะ คงจะออกรถไม่ได้แล้ว ลองโทรมาก่อนนะคะ ออกได้นะคะ ออกได้ ลองดู ลองโทรมาคุยดูนะคะ ใครที่สนใจรถอยากจะได้รถใช้จริงๆ เดี๋ยวเอิญช่วยดันนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะ เรามาดูรถคันนี้กันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบกว่าคันอะทุกคนค่ะ ยี่สิบกว่าด้วย แต่ว่าน่าจะเกินแล้วล่ะ เพราะว่า นี่ก็ผ่านไปสองวันแล้วที่เอิญที่เอิญเห็นว่ารถเขามาลงนะ น่าจะมีมาลงอีกเรื่อยๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเอิญก็เลือกมาเพราะว่าเห็นสีมันสวยนะคะ อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะคะ เขาเพิ่งจะล้างเสร็จนะเอิญก็รีบเอามาเลย มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี ยี่สิบ นะคะ เขาให้อะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยให้สีที่สวยงามนี่ค่ะ เป็นสีเทาฟ้าแบบนี้นะ คือในในมือถืออะไม่รู้ว่าสีสวยไหม แต่ว่าสีรถจริงอะสวยมากนะคะ สีรถจริงสวยมาก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหก นะคะ เครื่องยนต์ พันหก ปี ยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนหก สำหรับคันนี้นะ เลขไมล์แสนหกปียี่สิบโอเค กระจังหน้าโฉมตัวนิวแบบนี้สวยๆเลยค่ะ ไฟนะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในโคมในชุดโคมเดียวกันเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยไฟสวยมากนะคะ แล้วก็ ล้อคันนี้นะคะเขาจะเป็นเอ่อคันนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนยางมาให้หรือเปล่า อ๋อเปลี่ยนมานะคะ ยางเนี่ยเป็นขอบสิบหกนะคะ เป็นยางปีนี้ด้วยนะคะ เป็นยางปียี่สิบห้าเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับยาง เอ่อคันนี้เนี่ย น่าจะ เอ่อยางเขาน่าจะมากับรถนะคะ เป็นปีนี้เลยเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะอ่าคันนี้เนี่ยสวยนะทุกคนค่ะ ฟิล์มเอ่อกระจกนะคะ เป็นเดิมโรงงานแบบนี้อยู่เลยนะคะ ชุดไฟเลี้ยวในโคม กระจกมองข้างก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยใครได้ไปสวยมากๆนะคะ ให้ดูรอบๆคันก่อน สวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ทะเบียน เก้าสามเจ็ดสี่ นะคะ ใครได้ไปถือว่า โอ้โห อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญจะเปิด ด้านในให้ชมนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันย้อนแสงไหม คันนี้นะคะ ด้านในเขาจะได้เป็น โทนสีดำแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะ แล้วก็พวงมาลัยได้มัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อย พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญจะเปลี่ยนพวงมาลัยให้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย อ่าพวงมาลัยมันมันเห็นไหม มันลอก รถมันเพิ่งปรับเพิ่งเข้ามานะคะ เพิ่งจะล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเอิญนะคะ คันนี้นะเปลี่ยนพวงมาลัยให้ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็อ่าตรงนี้นะคะ ช่างน่าจะเอาไป ช่างน่าจะเอาไปทำอะไรนะ ไปเปลี่ยนให้นะ น่าจะไปเปลี่ยนให้อยู่นน่าจะยังไม่ได้เอามาใส่ นะคะบล็อกตรงกลางนะคะ ก็ใส่ของปกติเลยนะคะ ด้านในมีสายชาร์จเอ่อที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะคะ แล้วก็แอร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถสักนิดนึง อืม เสียงเครื่องดีนะ เครื่องเงียบนะคะแอร์ออโต้แบบนี้นะคะ เปิดเพลงฟัง ขอเปิด ขอฟังหน่อย อือหือ เป็นยังไง แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะสำหรับคันนี้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ โหมดตรงนี้มีให้ปรับนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้นะคะ เอาลุยหน่อย รับสายโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ cruise control ด้านข้างมีโอ้โหครบ จอเป็นแบบนี้นะคะ สามารถสัมผัสรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ คอนโซลหน้าเลี่ยมๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เบาะหนังของเขานะคะ ตรงนี้นะรองรับสรีระของผู้โดยสาร อ่ารองรับสรีระนะคะ ไม่ปวดคอไม่ปวดหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายนะคะ มีแอร์หลังมาให้แล้วนี่คันนี้เขามีแอร์ด้านหลังผู้โดยสารมาให้แล้วด้วยนะอ่าแล้วก็คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขานี่เลยดูอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะคะ เลขไมล์แค่ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ ปี ยี่สิบ นะคันนี้นะพวงมาลัยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านฝากระโปรงกันนิดนึงเป็นห้องเครื่องนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวจะพาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ที่ใส่ของนะคะนี่ นี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มีสัมภาระเยอะเนี่ยใส่ได้เลย มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย มองเห็นหรือเปล่า โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะร่องรอยไม่มีเลยนะคะ รอยบุบรอยยุบไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่ทุกคนอยากดูก็คือห้องเครื่อง เอิญเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยอยากดูห้องเครื่องนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องกันสักครู่หนึ่ง อ่านี่เลยนะคะ ห้องเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่องเดิมของ โตโยต้า เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องเขานะคะ รอยน้ำมันไม่มีรั่วซึมนะคะแล้วมันไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยซึมนะสำหรับคันนี้เครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ช่างเพิ่งจะขับมาให้นะคะอ่าคันนี้นะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ ทุกคนค่ะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ โครงสร้างเดิมหมดทุกอย่างเลยนะคะ ด้านหน้าไม่มีรอยชนนะคะเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะ เดิมหมดทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้นะรถเพิ่งเข้ามา คือแรกเข้ามาสภาพก็คือดีเลย ดีแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แค่ล้างขัดสีนิดหน่อยสวยเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปเอ่อซ่อมหรืออะไรเลยนะคะ คันนี้เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแทบไม่มี นะคะ รายละเอียดที่ว่าก็คือเอ่อพวก รอยแตก รอยเอ่อขูดไม่มีเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเก่าขับดีมากนะคะ เจ้าของเก่าขับดีมากนะคะ อ่ะไฟนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยแตกนะคะ ถ้าเราเข้ามาแล้วเราเจอว่ามีรอยร้าวรอยแตกเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะสำหรับที่นี่นะ ใครที่ออกรถกับเอิญภายในเดือนตุลาคมนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้อีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ฟรีซ่อมศูนย์หนึ่งปีเต็มนะคะ ซ่อมศูนย์นะ ไม่ใช่ซ่อมอู่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเอิญจะมีพวก น้ำมันเติมให้นะคะ สักประมาณ พันห้าร้อย สองพัน นะคะ ก่อนออกจากร้านเนี่ยมีรถขับใช้งานยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเอิญเติมให้นะคะสำหรับที่นี่นะคะ อยากจะบอกเลยว่ารับประกันคุณภาพรถยนต์เกรด A นะคะ ใครนะคะที่เอารถออกไปแล้วนะคะ พบเจอนะคะ ตรวจเจอว่ามีรถเนี่ยคันนี้เกิดการชนหนักมากอไม้มาพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ เอารถเข้ามาได้เลยค่ะ เราคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับที่เพชรยนต์คัดแต่รถคุณภาพเกรด A และส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งหมดนะคะ จะไม่มีรถประมูลมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่ชอบราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีดันฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน นิดๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็แล้วแต่เครดิตลูกค้าด้วย ถ้าลูกค้าดาวน์ค่างวดก็ลดลงมาอีกนะคะ ใครที่สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด สาม แปด สอง เจ็ด แปด เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างโทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ชื่อเอิญเพชรยนต์นะคะ ใครสนใจโทรหาเซลเอิญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบ Toyota อัลติส คันนี้นะคะ เป็นตัว New หนึ่งจุดหก จี ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เอิญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอิญมีรถเข้าใหม่คันไหนมาอัปเดตนะคะ ทุกคนกดติดตามเอาไว้นะคะ และเดี๋ยวมันจะได้เด้งขึ้นหาทุกคนเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอิญขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ